เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดค่ะ หวานก็เลยเชิญเพื่อนมาทานข้าวทั้งหมด 14 คน หวานเลือกทำหมูกระทะค่ะ มันจะได้แปลกใหม่ เพื่อนบางคนก็เคยกิน เพื่อนบางคนก็ไม่เคยกินค่ะ พอดีว่าเมื่อวานนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เราก็เลยเลือกนั่งกินกันที่สวนข้างนอก เดี๋ยวมาดูหวานเตรียมเครื่องหมูกระทะกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรมั่งแล้วก็น่าจะน่าทานขนาดไหนนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมผักกันก่อนเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นผักกาดเขียว หรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าชูปักชอยค่ะ หวานก็จะเอามาหั่นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างนี้แหละค่ะ เตรียมผักเสร็จก็จะไปเตรียมเนื้อ ก็จะไปเตรียมน้ำซุปกันต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นผักกาดขาวค่ะ ก็จะมาหั่นเล็กๆเหมือนกัน หวานหั่นใส่กะละมังแล้วเดี๋ยวหวานถึงจะเอาไปล้างน้ำอีกทีนึงค่ะ วันนี้หวานใช้เป็นเตาถ่านย่างเลยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้อรรถรสแบบที่เมืองไทยเลยค่ะ ดูต้นขึ้นฉ่ายของที่นี่ค่ะ ทุกคน ต้นเบ้อเร่อบาร่า หวานก็จะเลือกใช้แต่อ่อนๆ ส่วนก้านแก่ๆของมันเราจะเอาไปต้มกับน้ำซุปค่ะ วันนี้มียอดข้าวโพดอ่อนด้วยค่ะ แล้วก็มีเห็ดเล็กเห็ดน้อยหลายๆอย่างกัน จริงๆที่บ้านเราทานบ่อยกันมากเลยค่ะ เนื้อย่างอย่างนี้ แต่ส่วนมากเราจะใช้เป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็จะนั่งกินในครัวกัน แต่วันนี้อยากได้ฟีลอารมณ์แบบเมืองไทยก็นั่งกินเตาถ่านกันข้างนอก หลังจากที่เตรียมผักเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปต้มน้ำซุปค่ะ หม้อน้ำซุปเดือดพอดี หวานก็จะเอาเครื่องลงไป ใส่กระดูกหมู ใส่หอมหัวใหญ่ แครอท หวานใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่ก้านขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ แช่วุ้นเส้นนิ่มได้ที่แล้วหวานจะมาใส่ตะกร้าให้มันแห้งค่ะ ส่วนผักเราก็จะเอาไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำส้มลงไปในนั้นด้วย แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วถึงจะมาใส่ตะกร้าอีกที หวานทำของทานเล่นเรียกน้ำย่อยเป็นหอยเชลล์อบเนยกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีขากบทอดด้วย แล้วก็จะมีของทอดที่เราทำที่ร้าน อย่างกุ้งทอด ปอเปี๊ยะทอด แล้วก็ซามูซ่าทอดนี่ทุกคนชอบกันมากเลยค่ะ การเชิญเพื่อนมาทานข้าวบ้านจะเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนฝรั่งเศสค่ะ เราเชิญเขา เขาก็เชิญเรา เราก็ผลัดกันเชิญค่ะ บางคนไม่สะดวกเชิญไปที่บ้านก็เชิญไปทานร้านอาหารแทนก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้หวานกำลังบดเนยกับกระเทียมแล้วก็ใบพาสลีย์ค่ะ ก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปในนั้นหน่อยนึง หวานจะเอามาราดหน้ากับหอยค่ะ แล้วจะเอาเข้าไปอบค่ะ สูตรนี้ใครไม่ใช้เป็นหอยเชลล์ใช้เป็นหอยแมลงภู่ก็ได้นะคะ ทุกคนอร่อยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ หวานจะใส่ถุงอย่างนี้แล้วก็ค่อยมาตัดตูดมันแล้วมาบีบ ทำให้ทำงานง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยเกล็ดขนมปังค่ะ แล้วหวานก็จะเอาเข้าไปอบในเตาอบนะคะ 200 องศา แค่ 5 นาทีค่ะ เอาไฟแรงๆเลยนะคะ หน้ามันก็จะได้กรอบๆ หวานจะพามาดูซอสที่หวานใช้ค่ะ ยี่ห้อนี้เผ็ดกำลังดีเลยค่ะสำหรับต่างชาติ แต่ถ้าสำหรับหวานนะคะ หวานจะกินอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ หวานจะกินสีส้มนี้ค่ะ อันนี้ก็เผ็ดดีเลยค่ะสำหรับคนไทยค่ะทุกคน แต่ไม่ว่าจะเผ็ดขนาดไหนเราก็จะมาต้องเตรียมกระเทียมค่ะ หวานจะหั่นกระเทียมสับน้อยๆ แล้วก็ขิงซอยด้วยค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสดค่ะ เอาใส่ถ้วยต่างหากเผื่อใครอยากจะเติมลงไปในน้ำจิ้ม เพื่อนฝรั่งบางคนเขาก็กินเผ็ดได้ค่ะ วันนี้เพื่อนที่เชิญมาก็จะเป็นฝรั่งทั้งหมดเลยค่ะทุกคน หวานภูมิใจนำเสนออาหารไทยให้เขาได้กินค่ะ บางคนเขาก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้ หวานนัดเพื่อนให้มาถึงเที่ยงครึ่งค่ะ หวานก็เริ่มเข้าครัวตั้งแต่ 10 โมงเช้า แต่ก็ต้องเร่งมือหน่อย ก็อยากให้เสร็จก่อนที่เพื่อนจะมาถึง หวานเติมน้ำซุป หวานใส่แค่ซีอิ๊วขาว เกลือ ชูรส แล้วก็น้ำตาลกรวดลงไปค่ะ หวานไม่มีต้นผักชีค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่วันนี้ ก็เลยใส่ก้านขึ้นฉ่ายแก่ๆลงไปแทนก็หอมเหมือนกันค่ะ แช่ผักในน้ำส้มขาวได้ครึ่งชั่วโมงแล้วหวานก็จะเอามาใส่ตะกร้าไว้ค่ะ ให้มันแห้ง เสร็จแล้วก็จะไปเตรียมอย่างอื่นกันต่อ ก็จะมีกุ้ง มีปลาหมึกนะคะ เนื้อที่ใช้วันนี้ก็จะมีเนื้อวัว มีเครื่องในด้วยค่ะ 30 กีบเอามาต้ม ส่วนกุ้งกับปลาหมึกหวานจะหมักกับแค่น้ำมันมะกอกนิดนึง แล้วก็ใบพาสลีย์กับกระเทียมสับลงไปค่ะ เข้ากันได้ดีนะคะ อาหารทะเลใบพาสลีย์กับกระเทียมนี่ค่ะ ส่วนหมูสามชั้นวันนี้หวานไม่หมักนานค่ะ หวานใส่เกลือกระเทียม แล้วก็หวานก็จะใส่น้ำสับปะรดลงไปอย่างนี้ด้วยค่ะนิดหน่อย นิ่มมากเลยนะคะ ทุกคนหมักอย่างนี้ทิ้งไว้แค่ครึ่งชั่วโมงนี่ค่ะ ใส่เกลือใส่พริกไทย ใส่น้ำสับปะรดนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลหน่อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทิ้งไว้แค่ครึ่งชั่วโมง รับรองหมูละลายในปากเลยค่ะ เอาไว้นานยิ่งเปื่อยค่ะ เปื่อยเกินไปด้วยซ้ำ <laughs> หวานเคยลองมาหลายครั้งแล้ว น้ำสับปะรดนี่แหละค่ะทำให้หมูเปื่อยดีมาก วันนี้หวานใช้เป็นเนื้อสันนอกค่ะของ Black Angus ส่วนนี้ก็เป็นขากบค่ะ เราเอามาคลุกเกลือกระเทียมพริกไทยนะคะ เตรียมจะทอดค่ะ เนื้อสันนอกวันนี้หวานก็จะมาแล่เอ็นมันออกดีๆก่อนเดี๋ยวมันจะเหนียวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะสไลด์บางๆใส่จานไว้ค่ะ ถ้าจะให้นิ่มเหมือนเนื้อสันในก็ไม่เหมือนกันค่ะ แต่รสชาติมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้มันก็จะมีมันแทรกอยู่ ก็ไม่ได้เหนียวเท่าไหร่ค่ะ แต่เนื้อสันในจะไม่ค่อยมีมันแทรกเลยนะคะ จะเป็นเนื้อล้วนๆเลย พอดีว่าอาทิตย์นี้เนื้อสันในขายดีก็ไม่มีเหลือในตู้เย็นเลยค่ะ ที่เหลือในตู้เย็นก็มีก้อนนี้แหละ เราก็เอาก้อนนี้มากิน ก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าอกเป็ดนะคะ ที่นี่เขาจะแล่มาเลยเป็นหน้าอกเป็ด หาซื้อได้ง่าย ๆ ตามห้างเลยค่ะ ที่นี่หน้าอกเป็ดหวานก็จะเอามาสไลด์อย่างนี้ เสร็จแล้วหวานก็จะจัดเรียงเนื้อทุกอย่างใส่จานไว้ค่ะ เนื้อกับเป็ดหวานจะไม่หมักนะคะ หวานหมักแต่หมูค่ะ เพราะว่าฝรั่งบางคนเขาก็ชินกับการทานเนื้อที่ไม่หมักค่ะ ทุกคนดูหมูสามชั้นของหวานค่ะ สวยไหมคะ ที่เห็นเตรียมนี้สำหรับ 14 คนค่ะ ก็เหลือบานเบอะอีกเช่นเดิมค่ะ แล้วก็เหลือกินได้อีกตั้ง 2 วันแน่หวานก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะทำกับข้าวทีทำน้อยๆไม่เป็นค่ะ มีแต่ทำเยอะๆไว้ก่อน <laughs> กลัวแต่เขาไม่พอกิน เนื้อย่างเกาหลีวันนี้ของเราก็เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ หวานมีอกเป็ด มีหมูสามชั้น แล้วก็มีสเต็กสันนอกนะคะ เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหวานก็จะวางเรียงในครัวเลยค่ะ เพื่อนมาถึงก็จะได้ว้าว <laughs> อันนี้เป็น 30 กลีบค่ะ ที่แฟนหวานเขาไปซื้อมาจากร้านเอเชียหวานเอามาต้มก่อน 3 ชั่วโมง เตรียมเนื้อเตรียมหมูเสร็จหวานก็จะไปเตรียมของทานเล่นต่อค่ะ วันนี้น้องอายนางก็ยังไม่ได้มาช่วย เพราะว่านางก็ต้องทำงานบ้านด้วยค่ะ หวานก็เลยต้องทำล่วงหน้าไปก่อนคนเดียว แล้วก็เดี๋ยวนางทำงานบ้านเสร็จนางก็จะตามมาช่วยค่ะ หวานมีหม้อกับเตาหมูกระทะนะคะ ประมาณ 5 ชุดค่ะ หวานหอบหิ้วมาจากเมืองไทยสมัยก่อนส่งมาหลายปีแล้วค่ะ ประมาณ 5 ปีได้แล้ว หวานส่งมาทางเรือค่ะ เมื่อก่อนค่าส่งก็ไม่ได้แพงมาก ส่งมาทางเรือสมัยก่อนเขาจะให้เหมาเป็นกล่องค่ะ กล่องละ 20 กิโลค่าส่งตอนนั้นก็ประมาณ 3,000 บาทค่ะ ถ้าจำไม่ผิด ใช้เวลาแค่ 5 อาทิตย์เราก็ได้รับของแล้วค่ะ ถ้าเราไม่รีบไม่เร่ง เพื่อนกลุ่มแรกของเราก็มาถึงแล้วค่ะ เป็นพ่อแม่ของน้องอิลิยศที่อยู่ประเทศเบลเยียมนะคะ ทุกคนก็เคยเห็นเขาในคลิปมาแล้วค่ะ วันนี้เขาได้ของฝากมาฝากเราด้วยก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ พรีเมียมมากๆเลยค่ะ ก็ได้มาให้หวานกับแม่ย่าคนละกล่องค่ะ ดูค่ะสีสันน่าทานไหมคะ ช็อกโกแลตที่เบลเยียมก็ขึ้นชื่อไม่แพ้ช็อกโกแลตที่สวิตนะคะทุกคน ส่วนน้องจูเลอร์กับน้องตะวันก็ได้เสื้อกันหนาวเป็นของฝากคนละตัวค่ะ ก็จะเป็นธรรมเนียมคนฝรั่งเศสค่ะ เวลาเราได้รับเชิญไปบ้านใคร เราก็จะมีของติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆไปฝากเขาค่ะ ไม่เป็นดอกไม้ก็จะเป็นไวน์ส่วนแม่ของน้องมาเอวาค่ะ ที่ไปเรียนต่อที่แคนาดาตอนนั้นที่หวานลงคลิปนางก็ได้ดอกไม้มาฝากค่ะ หลังจากที่ทุกคนทยอยมาถึงแล้วหวานก็จะเริ่มออกของทานเล่นให้ทุกคนได้ทานกันค่ะ อันนี้หวานทำไตไก่นะคะ คลุกแป้งทอดด้วยค่ะ มีขากบ มีไตไก่ มีหอยเชลล์อบเนยกระเทียมค่ะ เขาก็จะทานของทานเล่นกันไปก่อน แล้วก็จะยืนคุยกันไปด้วยค่ะ อย่างที่บอกว่าคนฝรั่งเศสชอบยืนมากเลยค่ะ ทุกคน <laughs> ถ้าไม่บังคับให้นั่งเขาก็จะไม่นั่งนะคะ นี่ค่ะขากบหวานก็จะโรยกระเทียมเจียวด้วยนะคะ แล้วก็จะมามีปอเปี๊ยะทอดซาโมซ่าทอดด้วยค่ะ วันนี้หวานมีหนุ่มน้อย 5 คนค่ะ เพื่อนๆน้องจูเลอร์กับน้องตะวันค่ะ ก็เลยทำกับข้าวให้กิน หวานทำไก่อบให้เด็กๆค่ะ กับเฟรนช์ฟรายทอด พอทำให้เด็กๆกินเสร็จเราก็จะเริ่มกินกันแล้วค่ะ หวานก็จะเอาหม้อมาตั้งอย่างนี้ นี่ค่ะเป็นหม้อเตาถ่านที่หวานได้มาจากเมืองไทยค่ะ หวานได้มาตั้ง 5 ชุดเลยค่ะ ตั้งเตาเสร็จก็จะเรียกเพื่อนๆมานั่งเลยค่ะ ใครอยากนั่งตรงไหนก็นั่ง แล้วหวานก็จะอธิบายให้เขาฟัง ใครอยากกินเนื้อกินกุ้งกินปลาก็ย่างเอาเลยค่ะ
อร่อยมาก
เพื่อนๆของหวานเขาว้าวกันมากเลยค่ะ บางคนก็เคยกิน บางคนก็ไม่เคยกิน ส่วนบางคนที่เคยไปเมืองไทยมาแล้วบอกว่าไม่เคยเห็นร้านอาหารแบบนี้เลย เพราะเขาไปเที่ยวภูเก็ตกระบี่กันค่ะ หวานก็เลยบอกว่าถ้าอยากเห็นอย่างนี้ต้องไปโซนที่แบบว่ามีคนไทยอยู่เยอะๆ ไม่งั้นก็ต้องไปที่อุดรค่ะ ร้านที่อุดรมีเยอะแยะมากมายร้านอาหารแบบนี้ <laughs> ร้านเนื้อย่างเกาหลี ส่วนคนนี้พ่อของน้องอิลียศค่ะ เขาชอบกินพริก เพราะว่าเขาเคยไปเที่ยวเมืองไทยตั้งหลายครั้งค่ะ ส่วนน้องอายนางบ่นว่านางไม่ได้อรรถรสค่ะวันนี้เพราะว่านางนั่งไกลเตา <laughs> คนอื่นย่างให้กินนางไม่ได้ย่างกินเอง ส่วนคุณพ่อก็มัวแต่อธิบายให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าต้องกินยังไงต้องย่างอย่างไหน นี่ค่ะความสุขของเนื้อแล้วแต่ใครชอบเลยค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เสร็จจากเนื้อย่างสาวๆก็ไปเตรียมชีสแล้วก็ไปเตรียมขนมหวานกับผลไม้กันต่อค่ะ นี่ค่ะหน้าตาขนมหวานของสองสาวค่ะ หน้าสวยเหมือนคนทำไหมคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุก